ระบบการตรวจสอบย้อนกลับมีบทบาทในการสร้างความน่าเชื่อถือแหล่งที่มาของสินค้าเกษตรว่ามาจากแหล่งที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครอบคลุมการแก้ปัญหาฝุ่นควันช่วยสร้างอากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้ประชาชนบริษัทกรุงเทพโปรดิ๊วสจำกัดมหาชนผู้จัดหาวัตถุดิบหลักให้ CPF ได้พัฒนาและใช้ระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาตั้งแต่ปี 2559 นับเป็นบริษัทแรกของไทยที่ใช้ระบบนี้ตรวจสอบแหล่งปลูกมีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายไม่บุกรุกพื้นที่ป่าและไม่เผาหลังเก็บเกี่ยวเพื่อร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมพิชิตหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ระบบตรวจสอบย้อนกลับข้าวโพดช่วยให้บริษัททราบถึงข้อมูลสำคัญของเกษตรกรสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่วิธีการปลูกสถานที่ปลูกตลอดจนติดตามการเผาแปลงปัจจุบันมีเกษตรกรกว่า 40,000 รายลงทะเบียนเป็นผู้ขายผลผลิตให้และพ่อค้าพืชไร่อีกกว่า 600 รายรวบรวมข้อมูลเกษตรกรซื้อขายผ่านระบบตรวจสอบย้อนกลับครอบคลุมพื้นที่ปลูกกว่า 2 ล้านไร่การจัดหาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สำหรับกิจการในประเทศไทยทั้งหมดสามารถตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งที่มาได้ขณะเดียวกันยังขยายผลในอีก 7 ประเทศได้แก่ลาวกัมพูชาเวียดนามเมียนมาฟิลิปปินส์อินเดียและบังคลาเทศบริษัทใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพิ่มความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสของข้อมูลสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคและใช้เทคโนโลยีภาพถ่ายดาวเทียมติดตามการเผาแปลงแบบวันต่อวันหากพบจุดความร้อนตรงกับแปลงปลูกของเกษตรกรที่จำหน่ายผลผลิตให้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ให้คำแนะนำและส่งเสริมวิธีการไถกลบแทนการเผาระบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าเกษตรนอกจากนี้บริษัทยังร่วมกับภาครัฐและเอกชน Public Private Partnership ให้คู่ค้าใช้ข้อมูลจุดความร้อนจากภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อตรวจจับการเผาแปลงและกำกับดูแลห่วงโซ่อุปทานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่รับผิดชอบตามเป้าหมายโครงการ Partner to Green คู่ค้าข้าวโพดพันธมิตรพิชิตหมอกควันช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่เป้าหมาย Net Zero ในปี 2050 กรุงเทพโปรดิ๊วสยังสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนช่วยเฝ้าระวังการเผาแปลงของเกษตรกรโดยเปิดช่องทางแจ้งเบาะแสการเผาแปลงข้าวโพดเจอเผาแปลงแจ้งแอป For Farm เพื่อสร้างอากาศสะอาดให้คนไทยอย่างยั่งยืน